ดังนั้นเนี่ยคือหมายถึงว่ามาที่สวนที่นี่นอกจากจะได้ท่องเที่ยวได้เรียนรู้แล้ว ยังได้ซื้ออินทผลัมกลับไปกินด้วย
ไม่ใช่มีเฉพาะเม็ดอินทผลัมนะมีอะไรมั่ง
คะ
มีสด <laughs> มีแห้ง
ฟังหนูพูดเลย
เออ
<laughs> มีเดี๋ยวบอกเหมือนไม่ได้ของสวนเลย
มันไม่ได้ของสวนสัมภาษณ์พี่เบต้าเลยมีอะไรบ้าง
มีสด มีแห้ง
ใช่ค่ะ
มีน้ำ
ค่ะ มีน้ำด้วยค่ะ
ม
น้ำอินทผลัมค่ะ
ี มีโอ้น้ำปั่นเนี่ยยังไม่อยากจะคุย
ค่ะ
อยากกินอ่ะ
กาแฟใส่น้ำอินทผลัมไม่อยากจะคุย
อยากกินอ่ะจะมีให้กินไหมพี่สุ
อ่ะ
วันนี้ยัง
<laughs> มีเอาน้ำยังไม่มีเหรอ
ยังไม่ได้ทำขายดี
อ๋ออ๋อใช่ผมเพิ่งเปิดวันแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะครับกลับมาอยู่ด้วยกันกับดีเจซุปตาเอ็กเบต้าพาชิมนะครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่
เพชรบุรีสวนเก้าเก้าเก้าคุณสุเพชรบุรี
อยู่กับพี่สุสวัสดีครับ
สวัสดีครับและนี่คือสวน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาณาจักรผลไม้สวนตองเก้าอันนี้พี่สาวผมเองพี่สุคนสมุทรสาคร
อัน อ๋อจริงปะ
ค่ะ
จริง
คนมหาชัย
ใช
ใช่
คน่มหาใจคนมหาใจคนมหาชัยไว้ใจได้แน่นอนนะ
ผมมหาชัย นี่ไงเจ้าของเดียวกับนกนุ่นซีฟู้ดตลาดทะเลไท
อ๋อนะฮะสำหรับที่ผลสวนผลไม้สวรรค์ลิ้นพัน
ยอ่า สวนผลไม้สวรรค์
สวรรค์ทำไมถึงบอกว่ากลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ได้ขนาดนี้พี่สุอยากรู้
อืม ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าความชอบค่ะ
ครับ
ความชอบความรักในผลไม้ชนิดนี้ เพราะว่ามีประโยชน์มากมายค่ะเป็นการส่วนตัว
อ่ามีประโยชน์ดิอยากจะเล่าให้ฟัง
ยังไง
รู้ไหมเห็นสภาพสดใสอย่างนี้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ่ะจริงป่ะ
คุณหมอบอกว่าไง
ค่ะ ก็เป็นผู้ป่วยค่อนข้างหนักอะค่ะ ก็ให้ ให้เลือกใช้ชีวิตวาระสุดท้ายในที่ที่แบบประมาณ
วาระสุดท้าย
คนลุก
นี้ดีกว่านะคะ ค่ะประมาณนี้
อืม
เออ
ดีกว่าค่ะ
แล้วก็มาเลือกทำ
เออ
แล้วก็
สวนแล้วก็มากิน
เออ
แล้วก็สุขภาพก็ดี
ใช่ค่ะแล้วก็สุขภาพก็แข็งแรง
อ่ะก็คิดดูแค่นี้ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไร
คือที่นี่คือเริ่มต้นคืออยากรู้เลยว่าพี่สุบอกว่ามีตอนนี้มีทั้งหมดกี่ต้นฮะ
กี่สายพันธุ์ด้วย
ตอนนี้อ่าตอนนี้นะคะ
กี่สายพันธุ์
ที่สวนตองเก้าอินทผลัมคุณสุเพชรบุรีนะคะ มีอินทผลัมเนื้อเยื่อล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องเนื้อเยื่อนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีเพาะเมล็ดเลย
นะคะ
อ่ะ
อ่า ไม่มีเลยค่ะ มีเนื้อเยื่อล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ สองพัน ต้นค่ะ
สองพันต้นเดี๋ยวนะอย่างที่เราเคยไปดูกันเนี่ยต้นหนึ่งนี่ขายได้เกือบแสนนะ
จะเป็นลมสองพันต้น จริง
นะสองพันต้นนี่โอ้โหไม่อยากจะคิดนะเอ
เออ เออนะเดี๋ยวกันนะสองพันต้นแล้วได้ข่าวว่าคือไม่ได้มีแค่เฉพาะตรงนี้ใช่ไหมพี่สุ
อ
อ๋อ ก็จะมีสวนพันธมิตรเครือข่ายที่เนื่องจากเราตอนนี้ค่ะ
อืม
เรานำเข้าต้นพันธุ์จากแลบต่างประเทศมาเป็นต้นเนื้อเยื่อ
เออ
ครับ
ล้วนๆ เราก็จะมีพี่ๆน้องๆในวงการเขาเรียกว่าสวนพันธมิตรนะคะ
อ๋อ
อ่า
เอาต้นจากเราแล้วก็ไปปลูก
อ่าฮะ
แล้วเวลามีผลผลิตเราก็อ่ามาช่วยกันขายค่ะประมาณนี้
เอางี้ว่าได้ข่าวว่า ในประเทศไทยเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่มีต้นพันธุ์จากสายพันธุ์เนื้อเยื่อเนี่ยเยอะสายพันธุ์มากที่สุดจริงไหม
ประมาณห้าหกสิบสายพันธุ์
นั่น
ค่ะ
เห็นไหม
โห
ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่
หกสิบสายพันธุ์
ระดับต้นๆของประเทศเลยนะ
ห้าหกสิบสายพันธุ์ค่ะแต่
อ่าแต่
แต่มีแต่ด้วย
แต่ได้ไหมคะ
ครับ
อินทผลัมเนี่ยค่ะ เราเนี่ยเปิดให้เป็นสวนเรียนรู้
อ๋อใช่ใช่ที่นี่
นะคะ สวนเรียนรู้ค่ะห้าหกสิบสายพันธุ์น่ะที่เราอะค่ะที่เมื่อก่อนที่เราเข้ามาวงการใหม่ๆ
ครับ
ครับ
เราเข้าใจว่ามันเป็นเนื้อเยื่อแล้วมันจะดีที่สุดทุกสายพันธุ์นะ
ครับ
อ๋ออ่าใช่ใช่
คะ พอเราได้ปลูกจริงแล้วเราก็มาเรียนรู้ว่าบางสายพันธุ์ก็ไม่เหมาะค่ะ
ใช
อ่ืม
ไม่เหมาะกับเราเหมาะกับประเทศเขาไม่เหมาะกับประเทศ
อืม
คือพูดง่ายๆบางอันนี่คือฝาดเลยเพราะว่าคนอาหรับเขาชอบกินฝาด
เรา นะคะ ค่ะ ใช่
อ่
อ๋อ
ค่ะเขาจะกินติด
าแต่คน
อ่า
ฝาดเขาจะกิน
ไทยชอบกินหวาน
ก็คือเหมาะกับที่นู่นแต่ไม่เหมาะกับที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
อ่าโอเคผม Amazing มากหนึ่งคืออะไรปะคือแบบผมไม่ต้องเดินตามร่องสวน
ไม่ต้อง
สองคือ
เดินสบาย
ปั๊บ เดินไป
คนที่เดินไม่ไหวมีรถรางด้วยอย่างที่
อ่า
อ่าค่ะ
เมื่อกี้เดี๋ยวเรามีขับโชว์ด้วย
มีขับให้สองคือมันเริ่มกินได้ตั้งแต่ตอนที่สองปีคือแบบต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ยนั่งเด็ด
สองปีฝ่าๆค่ะ
อ่านั่งเด็ดเลย
กินได้ จนเอื้อมไม่ถึงก็หยิบ
ใช่ค่ะ
ใช
กินได้เออแจ๋วมากที่นี่เลยที่นี่คือเปิดให้เข้าฟรีย้ำเปิดให้
่ เปิดให้เข้าฟรีใครบอกเสียตังค์นะตบปากเลย
กินฟรี กินฟรี
กินฟรีด้วย
แต่ขออนุญาตอย่าเด็ดแบบอย่าเด็ดจะแบบอ๋อเด็ดกลับบ้านอะไรเงี้ย
อย่าอย่าอย่ากินจนเกินไปใช่ไหมที่นี้บอกแล้วอย่างพี่พี่สุบอกเป็นศูนย์เรียนรู้เพราะฉะนั้นใครไม่ซื้อใครไม่กินมาถามได้
เออ อืม อ่า
ได้ค่ะ
อยากปลูกอยากเรียนรู้มาถามได้เพราะอะไร
อ่า
ได้ค่ะ
ไหมการที่คุณคิดจะทำอะไรอย่างหนึ่ง
ต้องศึกษาให้ดี
ถ้าคุณไปศึกษา
อืม
ผิดที่
อ่า
ใช่
คุณก็จะผิดไปตลอดชีวิตเหมือนติด
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
กระดุมเม็ดแรกผิดมันก็จะผิดไปตลอด
ใช่ค่ะ
อืมชอบคำนี้
อยากรู้จริงมาที่นี่
เออชอบชอบของอะไรที่สำคัญคือเห็นเริ่มมีทัวร์มาลงด้วย
อ่าใช่ใช่เปิดให้ทัวร์มาลง
เออให้ทัวร์มาลง
อีกหน่อยนี่เดี๋ยวจะมีคาเฟ่เดี๋ยวจะมีสกายวอล์กมีอะไรเป็นแผนไว้
เขารอเลยค่ะ
มีสกายวอล์กด้วย
หมดแล้ว ตอนแรกจะมีแล้วถ้าไม่มีโควิดมาก่อนมีแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ถ่ายรูปสวยด้วย
อ่าดังนั้นเนี่ยคือหมายถึงว่ามาที่สวนที่นี่นอกจากจะได้ท่องเที่ยวได้เรียนรู้แล้วยังได้ซื้ออินทผลัมกลับไปกินด้วย
ไม่ใช่มีเฉพาะเม็ดอินทผลัมนะมีอะไรมั่ง
คะ
มีสด <laughs> มีแห้ง
ฟังหนูพูดเลย
เออ
<laughs> มีเดี๋ยวบอกเหมือนไม่ได้ของสวนเลย
มันไม่ต้องบอกว่าสัมภาษณ์พี่เบต้าเลยมีอะไรบ้าง
มีสด มีแห้ง
ใช่ค่ะ
มีน้ำ
ค่ะ มีน้ำด้วยค่ะ
ม
น้ำอินทผลัมค่ะ
ี มีหุ่นน้ำปั่นเนี่ยยังไม่อยากจะคุย
ค่ะ
อยากกินอ่ะ
กาแฟใส่น้ำอินทผลัมไม่อยากจะคุย
อยากกินอ่ะจะมีให้กินไหมพี่สุ
อ่ะ
วันนี้ยังค่ะ
<laughs> มีเอาน้ำยังไม่มีเหรอ
ยังไม่ได้ทำขายดีทำไม่ทันค่ะ
อ๋ออ๋อใช่เพิ่งเพิ่งเปิดวันแรก วันนี้เพิ่งเปิดวันแรกต้อง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้แต่ทางอินทผลัม
ยังไม่ทัน
กินแล้วนะเหมือนคล้ายๆน้ำอ้อยแต่อร่อยกว่า
ใช่อร่อยค่ะหอม
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นพูดกันอยู่นานแล้วเดี๋ยวเราพาไปตรงเดี๋ยวเราพาไปดูตรงที่เขาเด็ดมาแล้วดีกว่าแล้วไปกินกันว่า
เออเออนานแล้วเดี๋ยวพาไปดู โอเคเราไปดูต้นกันใช่ไปครับไปครับตามมาครับ
จะอร่อยแค่ไหนไปดูตามมาเลย และตอนนี้เราก็อยู่กันอยู่ที่สวนพี่สุนะครับผมซึ่งเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้เรียกว่าสายพันธุ์อะไรครับพี่สุครับ
อันนี้เราจะเรียกว่าเรดบาฮีนะคะ หรือว่าบาฮีแดงนะคะ
เมื่อกี้ที่
รหัสหนึ่งสามหก
ที่เราชิมกันเป็นบาฮีเหลือง
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะเป็นพันธุ์ที่คนนิยมกินกันมากที่สุดแต่อันนี้พิเศษกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ คนจะรู้จักมากอันนี้เป็นสายพันธุ์พิเศษค่ะ
อ่าพิเศษกว่า
อืม
ค่ะ
ยังไงบ้างครับพี่สุครับหมายถึงว่ามันจะต่างกันยังไงฮะ
มันต่างกันยังไง เมื่อกี้กินบาฮีเหลืองแล้ว กินบาฮีแดงชอบอะไรอะคะ
ผมชอบแดง
ฮะใช่ไหมล่ะ
อ่าชอบแดง
อืม
ต่างกันตรงที่ว่าเอ่อบาฮีแดงเนี่ยค่ะ
สวย
บาฮีเหลืองเนี่ยใครๆก็จะรู้จักเป็นพื้นฐานใครๆก็ปลูกเป็นทั่วไปแต่บาฮีแดงนะคะต้นพันธุ์เนี่ยแลบผลิตมาจำนวนไม่มากเออหรือว่าอยากผลิตมากแต่ผลิตได้ไม่มากในรอบหนึ่งนะคะ
ใช่ หวานเจี๊ยบ
ต้นพันธุ์ก็เลยมีมีความแพงกว่าบาฮีเหลืองสองเท่าโดยประมาณสองสาม
อืม
เรียกว่าเป็น
เท่าโดยประมาณนะคะ
เท่ากับว่าราคา
พันธุ์ที่
ค่ะ
ขายแพงกว่าสองเท่า
เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมระดับต้นๆ
ก็โดยประมาณค่ะ ค่ะ
อืมแล้วปกตินักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยคือเราเปิดให้เข้าฟรีแล้วให้กินฟรีแล้วนักท่องเที่ยวแบบว่ามีเห็นที่สุดได้ฟังว่ามีแบบเด็ดใส่กระเป๋ากลับบ้านก็มีเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อ่าน่าเกลียดมาก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะโอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เราคนน่ารักเราไม่ทำอย่างนั้น
ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะเนาะ
เออเราไม่เพราะว่าเราเปิดเข้าฟรีอยู่แล้วแต่เน้นย้ำเลยว่าที่นี่ไม่เคยเสียค่าเข้า
ค่ะ โอ้ไม่เคยเลยค่ะนอกจากไม่เสียค่าเข้าทุกน้ำดื่ม
ไม่ เอามานั่งคุยฟรีน้ำฟรีอีกนะฮะ
ฟรีทุกอย่างค่ะมี
น้ำก็ให้ฟรี
ฟรีตลอดค่ะ
ห้องน้ำก็เข้าฟรี
เห็นมีของไหมคะเห็นมีของเรา
เขามีทั้ง น้ำให้ชิมด้วยน้ำอินทผลัมเขาด้วย
ทุกการเที่ยวสวนตองเก้าไม่ได้ไปมือเปล่าแม้ไม่ได้ซื้ออะไร
อืม
อือฮึ
นะคะเราจะมีแพ็กเกจของนะคะเช่นเนี่ยเราจะมีเมจูนพรีเมียมเป็นของฝากให้กับทุกการเยี่ยมชม
ครับ
เดี๋ยวไปดู
ทุกคนด้วยค่ะเดี๋ยวไปดู
นะครับว่าเป็นยังไง
ถ้างั้นเดี๋ยวพาผมไปดูได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างอาจจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ
นะคะ ได้จ้ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ไปดูจุดถ่ายรูปสวยๆกันด้วย
โอเค
ครับแซง แซงเว้ย
อะไร
โอ้โห คือไปทำอะไรบนนั้น
กินอินทผลัมไง
ข้างล่างก็มีให้กินเขามีให้ชิมเยอะแยะแล้วไปกินทำไมเขียวๆนั่นน่ะมันยังไม่สุกเลย
บ้า เขียวๆเนี่ยยังไม่ฝาดเลย
รู้แล้วแต่ว่าถ้าไปกินเหลืองๆสุกๆแล้วนะหวานเจี๊ยบ
จริงปะ หลังจากที่เราเดินนะฮะชมสวนผลอาณาจักรผลไม้สวรรค์กันแบบว่า
ครับ ใช่
กันทั่วแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับผมเราจะมีจุดของฝากทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้ง จุดที่เป็นขายต้นพันธุ์
ขายผลสดขายผลแห้ง
ขายผลสดผลแห้งอย่างนี้เลยอย่างนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับพี่สุฮะ
อ่า
อย่างไหนคะ
อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอย่างนี้ก็ประมาณ
แล้วแล้วแต่สายพันธุ์ด้วย
ค่ะแล้วแต่สายพันธุ์นะคะกล่องนี้
เริ่มต้น
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
โอ้แพ็กเกจดีมากด้วย
ค่ะ
แพ็กเกจดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างแห้งด้วย อันนี้ คนแก่ชอบ
อ๋ออย่างแห้ง
เอ้ยผู้สูงอายุชอบ ไม่
<laughs>
ค่ะ
มีคนแก่แล้วสมัยนี้นะฮะ
เออนะครับผม
แล้วก็ใครที่อยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์นะฮะหรือจะยกจัดเลย
ค่ะ
จุดนี้นะครับ คือจุดจำหน่ายมาแล้วไม่ซื้อกลับไปนี่บอกเลยว่าเสียทีนะฮะ
ถูกต้องคุณมาไม่ถึงนะฮะถ้าอย่างนั้นนะครับผมเขาบอกว่ามีจุดที่เป็นไฮไลท์อีก
ครับ
นะครับผมทั้งต้นพันธุ์อยากเห็นละ
ต้นพันธุ์นี่คือบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยในการนำเข้าและส่งออกและการ
ขายต้นเท่าไหร่ครับ
อ่า
จำหน่ายด้วย
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดินั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
จร งๆผมรู้มา
ยังไงยังไงใครเล่าให้ฟังนิดนึงพี่สุ
ค่ะ ค่ะ เอ่อแคปซูลนะคะเป็นขนาดแคปซูลที่นำเข้ามาจากแลบนะคะ
ก็คือจะใส่หลอดมา
ค่ะใช่ค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่
อ๋อใส่หลอดมา
หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเองต้องบอ
ค่ะ
อ๋อ
กว่าเป็นแลบมาจากต่างประเทศของแท้นะครับ
ของแท้แน่นอนร้อย
ไม่มีแลบ
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์
ปลอมแลบอะไรแล้วเอาต้นเพาะเมล็ดมาขายไม่มีนะ
อ๋อไม่มี
พันห้าร้อยบาทนี่
เสียชื่อ
ค่ะ
คือได้ได้ของแท้
ตายเลยนะ
ค่ะเป็น
แน่นอน
แน่นอนรับประกัน
เนื้อเยื่อล้วนๆค่ะเป็นเนื้อเยื่อล้วนๆค่ะ
การันตีโดยคุณสุเก้าเก้าเก้าสวนอินทผลัมนะฮะเออนะครับผมอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ครับ
ไปดูกันต้นพันธุ์
ไปดูกัน
ค่ะ
ครับอ่ะ
ครับผม
พอพูดถึงนะฮะการเป็นผู้นำเข้าโดยตรงของต้นพันธุ์อินทผลัมแล้วนะครับผมสำหรับการเพาะเนื้อเยื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแลบต่างประเทศมีแลบอะไรบ้างครับพี่สุฮะ
อ่าหลักๆนะคะ ในมือนี้ก็จะเป็นรหัส หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ
ครับ
บาฮี ยู เอ อี แลบคาราอีฟค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแลบต้นๆ
อ๋อ ครับ
ของโลกนะคะ ก็คือคำว่าต้นๆของโลกเนี่ยในความแม่นยำและเสถียรแทบ
ครับ
คือว่าถ้าถ้าแนะนำการปลูก
ไม่พบ ค่ะ
ต้องเอาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เปอร์เซ็นต์การรอดสูง
ค่ะเพราะว่าต้น
ต้นแข็งแรงแล้วก็ได้ตรงกับแม่พันธุ์
แข็งแรงมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแต่แลบของคาราอีฟ ยู เอ อี นะคะ
ครับ
เรายังมี ดี พี ดี อังกฤษ แล้วก็
โอ้โห
ราน่าอิหร่านค่ะสามแลบนี้
เนี่ยถึงได้บอกระดับต้นของประเทศเลยนะ
นะคะ
เห็น
เนี่ย
ค่ะ
ไหมเขาถึงบอกว่าคุณภาพทุกผลคัดจากใจเราถึงมือคุณแน่นอนอันนี้คือสโลแกนของพี่สุ
ใช่ค่ะ
ใช่
เลยของ
ค่ะ
ครับ
สวนเก้าเก้าเก้าอินทผลัมคุณสุจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมสามารถเข้าไปได้นะฮะที่ เฟซบุ๊ก นะครับสวนเก้าเก้าเก้าอินทผลัมคุณ
อ่าเฟซบุ๊ก
อ่ะ
จะเป็น เฟซบุ๊ก สุผู้หญิงไม่ธรรมดาค่ะ
อ๋อสู่ผู้หญิงไม่ธรรมดา
อ่ะสุผู้หญิงไม่ธรรมดา
แล้วก็เพจสวน เก้าเก้าเก้า อินทผลัมคุณสุเพชรบุรีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอนะครับรวมถึงไลน์
ครับไลน์ก็
แอทเก้าเก้าเก้า
แอดเก้าเก้าเก้าเดทพลัมนะครับ
จะเป็นเดทพลัมนะฮะเดทพลัม
ใช่ หรือจะเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด สอง แปด หนึ่ง เก้าศูนย์แปดหก
ทำไมพวก
สาม เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด โอ้เยอะอ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้
ทำไมวันนี้พวกเราแม่นจัง
ป้ายอยู่นี้
<laughs> เออชอบชอบเออนะฮะอ่ะตรงนี้คือเราก็จำหน่ายสายพันธุ์ด้วยนะครับต่อ
<laughs>
ค่ะ
ต้นพันธุ์ก็สามารถติดต่อมาที่พี่สุได้นะครับพี่สุฝากถึงการจำหน่ายต้นพันธุ์อีกรอบหนึ่งมา
ค่ะ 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 ถ้าเกิด เอ่อ เหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ
ครับ
ก่อนจะปลูก ถ้ายังไม่ศึกษาดีนะคะ อย่าเพิ่งปลูกค่ะเข้า
อย่าเชื่อใครง่ายๆเอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ แวะมาคุยค่ะนะคะ แวะมาคุยค่ะ คุยไม่เสียเงิน คุยเถอะค่ะ ถ้ามีเวลาเข้ามาคุยพี่ยินดีนะคะ
จะบอกให้ถ้าบอกผิดเป็นครูนะพี่สุเป็นผู้อำนวยการแล้ว
อ่า
<laughs> ลองผิดลองถูกมาเยอะมาก
ใช่ค่ะจะได้
ครับ
จะได้ไม่ต้องผิดนะคะ แล้วก็เราก็จะแนะนำตั้งแต่ถ้าถูกใจแล้วค่อยปลูกนะคะ เราจะแนะนำตั้งแต่เบื้องต้น
เออ
การเลือกคัดเลือกสายพันธุ์แลบที่มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูง
อืม
ครับ
ไม่กลายพันธุ์นะคะ แล้วก็การปลูกการดูแลจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ เป็นหน้าที่พี่ช่วยดูแล
เอางี้ดีกว่าช่วย
นะคะ
การตลาดอะ
อ่าค่ะ
ขายไม่ออกช่วยขายด้วยเอ้ยน่ารัก
ยอดมาก นะครับผมอ่ะก็ตามสโลแกนเขาไงคุณภาพทุกผลคัดจากใจเราถึงมือคุณแน่นอนนะครับผมและพี่สุเป็นผู้หญิงที่ต้องบอกว่าเป็นเก่งสุดยอดมาก
ถูกต้องครับ เก่งมาก ฝากไปด้วยคนสมุทรสาคร
นะฮะ คนมหาชัยเพิ่งรู้นะครับ
นะฝากแฟนเพจไปด้วยพี่สาวเบต้าเองต้องมานะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นอกจากสวนอินทผลัมแล้วฝากไว้กับอาหารทะเลของเขา
ร้านอาหารนกนุ่นซีฟู้ดค่ะ
นกนุ่นตลาดทะเลไทย
ตลาดทะเลไทยค่ะ
นะครับเขาจำหน่ายอาหารทะเลด้วยนะครับวัน
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ยังไงต้องขอบคุณกับพี่สุมากๆอ่ะ
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตรง
แล้วเดี๋ยวเราไปเอาของฝากก่อนกลับบ้าน
ไปเอาของฝากป่ะ
ไปครับ
ค่ะ
และสุดท้ายของวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่สุฝากถึงสวนอีกรอบนึงครับพี่สุครับ
ครับ
ค่ะ เชิญชวนมาเที่ยวกันนะคะ สวน เก้าเก้าเก้า อินทผลัมคุณสุ เพชรบุรีนะคะ นะคะอยู่จังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็จะได้ของดีใหญ่ๆ
แบบนี้
ใช่
อย่างนี้
กลับบ้าน
ครับผม
งั้นไปแล้วครับพี่สุไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
จ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนขอบคุณพี่สุมากครับขอบคุณครับไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ช
ขอบคุณค่ะ
ม
อืม
ที่นี่คือที่ไหนก่อน
ที่นี่คือสวน เก้าเก้าเก้า
อินทผลัมที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง
ใช่ไหมน่าจะใหญ่
อ่า
ใหญ่ใหญ่
ไม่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 ถึงขนาดนั้นค่ะเอาเอาใหญ่ในเพชรบุรีก็
แต่แต่ผมเคลมให้ใหญ่เลยนะ เอา
ใช่ใน
พอค่ะ
เพชรบุรีเพชรบุรีก็พอ
เพชรบุรี
ใหญ่ในเพชรบุรี
เจ้าของสวนเจ้าของสวนทำตัวมีกี่ต้น
มีกี่ต้นมีกี่ต้น
อ่าส่วนนี้แปลงนี้สองพันต้น
สองพันต้น
แปลงนี้ฟังดีๆแปลงนี้แสดงว่ามีอีกกี่แปลง
มีกี่แปลง
ก็มีทีมลูกสวนอีกหลายแปลง
อีกหลายแปลงด้วยนะครับผมคือต้องบอกว่าที่นี่เขาเปิดให้ท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ ใช่
และที่สำคัญคือเข้าฟรี
เข้าฟรี
กินฟรี
ถูกต้องชิมจนกว่าจะพอใจอ่ะแล้วค่อยซื้อ
ใช่ ถูกต้อง
ขำเมื่อสักครู่นี้พี่สุแอบบอกนิดนึงว่า พี่เปิดไว้ให้นักท่องเที่ยวกินบางต้นนี่คือโกนเลยนะ
เออต้องขอนะนักท่องเที่ยวเข้ามาชิมแค่พอ
โกน ชิมไม่พอแค่พอรู้รสบางคน
พอแค่พอรู้รส แม่ว่าคนเจ็บใส่กระเป๋าด้วยอันนี้ไม่ไม่น่ารัก
อ่าไม่ได้ไม่น่ารักไม่น่ารักเออ
อ่าไม่น่ารัก
ทานไปเถอะลูกเอ้ยจะทานได้แค่ไหนก็ทานไปเถอะค่ะคนเรา
เห็นไหมใจดีอย่างนี้ใจดีอย่าง
ใจดีอ่ะ
คนเราไม่กินเกินอิ่มนะคะ
นี้